สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับวันนี้ผมก็มาทำเมนูง่ายๆนะครับ ง่ายมากนะครับ วันนี้จะชวนมาทอดลูกชิ้นนะครับ ซึ่งลูกชิ้นที่ผมจะเอามาทอดในวันนี้ผมเคยเอามาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันครั้งหนึ่งแล้วเนาะถ้าใครดูเนี่ยก็จะจำได้นะครับ เป็นลูกชิ้นที่สั่งมาจากเชียงใหม่นะครับ เป็นลูกชิ้นทองสุขนะ แล้วก็เขาก็จะแถม น้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับ มีความหวานนิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดเขาก็จะแถมพริกป่นมานะครับ ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผักชีผมเอามาโรยหน้าเฉยๆนะ นะครับ ลูกชิ้นเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 180 บาทนะครับ อันนี้ผมเอาแบบคละมา มันก็จะมีไส้กรอก มีลูกชิ้นปลา มีลูกชิ้นหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใคร ไม่อยากเดินทางไปถึงเชียงใหม่เดี๋ยวนี้เขาก็มีขายออนไลน์แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้รับค่าโฆษณาอะไรจากเขานะ ถ้าหากว่าใครอยากกินก็สามารถสั่งออนไลน์ได้แล้วว่าตอนนี้เขาส่งแบบรถขนส่งที่มีห้องเย็นนะครับเขาสามารถเก็บความเย็นได้เนาะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ 5-7 วันนะครับ อันนี้ผมก็ เก็บไว้หลายวันละก็เลยจะเอาออกมาทอดนะครับ ทอดด้วยน้ำมันปกตินี่แหละ อุปกรณ์ทอดก็ปกตินะผมก็มีเตาไฟฟ้า มีกระทะ มีน้ำมัน แล้วก็มีพวก กระชอนเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยครับ ผมใช้ไฟไม่แรงนะ ใช้แค่3 เม็ด เดี๋ยวเทน้ำมันก่อน ทอดแบบกระทะนี่คือมันต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยเนี่ย ผมใช้เกือบครึ่งขวด แล้วเดี๋ยวนี้มันแพงไง ขวดละ64-65 บาท แต่จะลองทอดให้ดูเขาบอกว่าถ้าทอดน้ำมันแบบ ค่อยๆทอดแต่มันจะกรอบ เขาบอกว่าไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่ไปได้เลย เดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟให้มันร้อนๆหน่อยดีกว่า พอมันสุกได้ที่เราค่อยเบาไฟเนาะ เขามีกระดาษมาให้ด้วยนะครับ เวลาสั่งว่าถ้าจะทอดให้มันกรอบให้ ทอดแรงๆให้มันสุกก่อนแล้วก็ พอมันสุกแล้วก็ทอดไฟอ่อนๆนะครับ ให้มันแบบว่า ค่อยๆกรอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองดูนะ รู้สึกว่าจะเริ่มพองแล้วนะใช้ไฟแรงๆ เดี๋ยวถ้าเขาออกสีเหลืองๆหน่อยๆอ่ะผมก็จะ เบาไฟให้มันอ่อนๆลงนะครับแล้วก็ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาพองคล้ายๆนี้แล้วเนาะคล้ายๆร้านขายลูกชิ้นเลยเนาะ รู้สึกว่าเขาเริ่มจะตึงๆแล้วนะ ผมจะ เบาไฟลงหน่อย เดี๋ยวให้เขาออกสีเหลืองๆสวยๆหน่อยเนาะ อันไหนที่เราคิดว่าเขาน่าจะสุกแล้วผมก็จะตักออกก่อนนะ เนี่ยมันออกสีเหลืองๆแล้วเนี่ย ถ้าทอดต่อไปกลัวมันจะไหม้เนาะ ตอนอยู่ในกระทะเขาก็จะพองๆแบบนี้นะพอเราตักไปไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะยุบลง อุ้ยกิ่ง อ่ะหมดละ น้ำมันนี่ยังเอาไปใช้ ทอดอย่างอื่นได้อยู่นะยังใส่อยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับลูกชิ้นทองสุขทอด อ่ะเรียบร้อยแล้วครับทอดลูกชิ้นทองสุขเนาะนะครับแบบทอดน้ำมันนะ ครั้งก่อนทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันครั้งนี้ใช้น้ำมันเดี๋ยวจะลองมาดูว่า มันความกรอบอะไรมันเป็นยังไงบ้างเนาะ มันก็ไม่ได้กรอบอะไรมากนะครับมันจะมีบางอันที่กรอบบางอันที่ไม่กรอบเหมือนลูกชิ้นอย่างเงี้ยไม่ได้กรอบ นะครับ แต่ถ้าเป็นคล้ายๆหมูยออย่างเงี้ยมันจะกรอบเดี๋ยวผมจะลองอันนี้แล้วกันนะ แต่น้ำจิ้มเขานี่เด็ดจริงๆขอบอก ก็กรอบในระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่า มันไม่ได้กรอบกราบกราบกราบอย่างนั้นเลยเนาะแต่ว่าจะด้วยทอดน้ำมันหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็พอๆกันผมว่าแล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบที่แบบ ไม่อยากใช้น้ำมันก็ใช้หม้อทอดบางคนชอบแบบนี้มีความกรอบนิดๆกรอบกว่าหม้อทอด นะครับกับกรอบหน่อยๆแต่ก็อร่อยเหมือนกัน พูดไปยังกินไปด้วย <laughs> มาอร่อยจริงครับ ลองไปดูนะสักครั้ง นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมมีเมนูที่จะทำด้วยหม้อทอดเมนูง่ายๆอย่างนี้แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านเรื่อยๆ นะครับเพื่อ เป็นตัวเลือกให้คุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้าน ได้ตัดสินใจจะซื้อไม่ซื้อจะทำตามก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นสิทธิของ <laughs> คุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านอยู่แล้ววันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ